สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนมาตราตัวสะกด มาตราแม่เกยกันนะคะ มาตราแม่เกย คือคำที่มีพยัญชนะตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกด ฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำมาตราแม่เกย กาย กอายอกาย ขาย ขออายอขาย ชาย ชออายอชาย ตาย ตออายอตาย พาย พออายอพาย สาย สออายอสาย หาย หออายอหาย อาย ออายออาย คุย คออุยอคุย ลุย ลออุยอลุย ปุย ปออุยอปุย ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะเด็กๆ